อันนี้มันคือ moving spot ครับยี่ห้อมาตินจะเป็นแบรนด์ยุโรป
ราคาประมาณ
เกือบเกือบรถอีโคคาร์คันหนึ่ง
เย็ดเค
ตัวหนึ่งนะครับ
อาตีเขาว่าว่าประมาณสามสี่แสน
ประมาณนั้นครับ
โอ้โหสามแสนล้านสามสิบล้าน
อันนี้ที่เราเห็นกันอยู่อะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้
สิบครับสิบ
โอ้โห วงบิดขนาดนี้แค่สิบเองเหรอ พี่นัท
กล้องตามกล้องตามดูดูดู
คือไฟบิดขนาดนี้
นี่มีครัว
พลังงานแสงอาทิตย์
คือบอกเลยว่าไฟมาอย่างนี้แนวไหนผมได้หมดเลย
จริงๆถือว่าห้องนี้เป็นห้องที่เป็นความลับของบริษัทเลยนะครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ความลับอะไรครับเปิดเผยได้ครับ
อ๋ออ๋อผมกำลังส่งให้พี่บอกเป็นความลับมาก ร้านร้อนเลยจริงๆห้องนี้ถือเป็นห้อง
สวัสดีพวกเรามิชลุย อยู่กับพวกเรานะครับในช่วงใหม่ล่าสัตว์นะครับ
เอ้ย
ใหม่ล่าสุดนะครับช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่พวกเราเนี่ยมีความอยากเล่าเพราะว่ามันชื่อช่วงว่ามิตรรักนักสืบ เพราะว่าเราจะเล่าเรื่องลึก
ไม่มีลิขสิทธิ์
เชอร์ล็อกโฮมเปล่าวะ
คนนั้นคง
อ่ะช่วงมิตรรักนักสืบเป็นอะไรคืออย่างที่บอกว่าเราอยากเล่าอยากพาไปล้วงเรื่องลึกเรื่องลับของการทำงานงานอาจจะเป็นงาน festival งานอีเวนต์หรือว่างานคอนเสิร์ตที่ exclusive มากๆในประเทศไทย
เอาง่ายๆก็คือเป็นช่วงที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้ลูก
เอาแยมว่าไงนะ
เอาง่ายๆก็คือเป็นช่วงใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับให้ลูกค้าเข้า
รองรับแรงกระแทกลูกค้า
ราชัยมาเซ่
มิตรรักนักสืบเนี่ยวันนี้เราพามาที่ไหนครับ
วันนี้มาอยู่ที่ Light Source นะครับผม
Light Source คืออะไร
Light Source คือเป็นเอ่อ
โหลดโหลดและเฮียโหลดแล้ว
เป็นบริษัทที่ทำ lighting
เออ
พวกงานอีเวนต์งานคอนเสิร์ตหรือ festival ต่างๆ
เออพูดจริงว่าผมตื่นเต้นมากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยผ่านคอนเสิร์ตมาเยอะผ่าน festival มาเยอะผ่านอีเวนต์ต่างๆมาแต่ไม่เคยรู้เลยว่าเบื้องหลังเบื้องลึกเนี่ยในการจะจัดไฟในคอนเสิร์ตครั้งนึงเนี่ยมันเป็นยังไง
ไม่ถึงว่า
การดีไซน์ lighting ต่างๆ
คือการดีไซน์อ่ะเนี่ยเราเราปกติเนี่ยเราจะเจองาน present จากคนที่ทำเป็นดีไซเนอร์อย่างเดียวแต่ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบื้องหลังเขาเนี่ยเขาต้องเตรียมไฟกี่ดวงการเตรียมไฟเขามีความยากง่ายอะไรยังไงแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะพามาที่ Light Source ซึ่งจะเป็นการดีไซน์ไฟเพื่อใช้ในงานที่ชื่อว่า Odyssey ที่จะเกิดขึ้นวันที่สามพฤศจิกายนนี้
ใช่จากที่แพทอารีนานะคะอยู่แถวคลองเตยเลยสะดวกมาก
นี่เป็นครั้งแรกของเขาเลยและ line up ผมบอกเลยว่าโคตรเดือดโคตรเท่นั่นคือวง เค ที เอส นั่นเอง
เข้า เจ้าพอจับ
ไม่มาก็โดน
ซึ่ง วันนี้มันชิงด้วย
ใช
เออ
ไอ้เฮียนี่
่
ไม่เขา
นะ
เออ
ติดเล่นเขาติดเล่น
มันติดมันไปไต้หวัน
เออ วงคนดังแล้วขอโทษที
มันบอกว่าเดือนนี้มันให้คิวแค่ห้าวันนะฮะซึ่งมันอ่ะจะถูกไล่ออกจากมิชลุยเร็วๆนี้แล้วนะครับให้คิวพวกกูทำงานกันไม่ได้เลย อ่ะกลับมาที่งานดีกว่านะฮะในงาน
เออ
Odyssey เนี่ยเราจะประกอบไปด้วยสามวงดนตรีนะครับวงแรกคือ เอช ดี เอฟ นะครับวงที่สองเนี่ยคือวง
ถูก
Summer Salt
อ๋อซัมเมอร์ซอล
Summer Salt ก่อน
มาอีกรอบ
ซึ่งหูเล่นดีมากเล่นเนี้ยบมากแล้วก็ชิลมากผมว่าเหมาะกับงาน Odyssey มากๆสุดท้ายเนี่ยปิดด้วยไฮไลท์เลยดีกว่านี่คือภูมิภูริศ
อ่
หาดูยาก
นะครับ
าหาดูยาก
หาดูยากเพราะว่าภูมิเนี่ยปกติทัวร์แค่ตอนนี้ทัวร์ทัวร์อเมริกาอยู่
จริง
ใช่
นะฮะแล้วก็ทัวร์รอบโลกเลยแต่ครั้งนี้เขาจะมาแสดงสดโดยผ่านแบบ Lighting Design Visual Design แล้วก็การออกแบบที่บอกว่าอลังการมากๆที่งาน Odyssey งานนี้นะครับส่วนวันนี้เนี่ย Lighting เบื้องหลังที่เราบอกว่าเรา spoil มาก่อนแล้วว่าจะมีการดีไซน์มีการใช้ไฟอะไรยังไงผมว่าเราไปดูกันที่ White Source White Source White Source
ไว้ซ้อนไว้ซ้อน
แกกูด้วยเหี้ย
เหตุใจวันนี้มันดูแปลก
ไลท์ซอส
Light Source จะเป็นยังไงผมว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่า เมื่อกี้ก่อนเข้าที่เราเดินมาเนี่ยเรามาเจอกับสาวสวยคนหนึ่งนะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อมิ้นค่ะ
มิ้นครับคุณมิ้นคุณมิ้นเป็นอะไรเอ่ย
เป็นโปรดิวเซอร์ของงานนี้ค่ะ
เป็นโปรดิวเซอร์ของงาน Odyssey เลย
ใช่ค่ะ
สอบถามนิดนึงว่างาน Odyssey เนี่ยมีความแตกต่างกับ festival หรือว่างานอีเวนต์อื่น
แน่นอนว่าเรื่องดีไซน์ lighting ทุกอย่างแบบจัดเต็มมาก ๆ รวมถึงกระบวนการคิดต่างๆอะค่ะ เราไม่ใช่แค่งานดนตรีธรรมดา แต่ว่าเราขายเรื่อง art ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเป็น
ใช่
experience ของคนดู
ใช่ประมาณนั้น
น่าจะเป็นแบบประสบการณ์ที่เราเวลาเราดูคอนเสิร์ตเนี่ยเราไม่เคยได้เจออะไรอย่างนี้
อยากพาไปดูเบื้องหลังทั้งห้องที่เราใช้ดีไซน์กัน
อืม
ทั้งเรื่องไฟแสงสีเสียงทั้งหมด
อืม อืม
แล้วก็เรื่อง visual ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อ่า
ไม่ถึงว่าซึ่งปกติก็คนทั่วไปก็ไม่สามารถเข้าไปดูได้ถูกไหมครับ
ใช่ใช่จะเป็นแบบความลับมากๆ แล้วก็ไม่ได้ทุกงานคอนเสิร์ตที่จะมีแบบนี้ค่ะ
อ่
ใช
อ๋อ
า
่
ซึ่งนี้ผมขอแบบ
ฮะ อะไรอ๋อ
ล้วง
ใช่
ถ้ามึงน่ากลัวถ้ามึงไม่ได้ดูแบบล้วงแบบหาความรู้อะ เอาเป็นว่าวันนี้เราเจอคุณมิ้นแล้วเรามีคุณมิ้นเป็นไกด์นำทางในวันนี้เราไปลุยกันเลยดีกว่าว่างาน Odyssey มีอะไรพิเศษบ้าง
เออ
<laughs>
โอ
ขออนุญาตคร้ับ
ขออนุญาตนะครับ show director ชื่ออะไรครับ
สวัสดี ชื่อจอมครับ
Show director ชื่อคุณจอมนะครับและอีกท่านครับ
ครับเป็น Lighting Designer ชื่อบูมครับ
อ่า Lighting Designer ชื่อบูมอ่าวันนี้จอมกับบูมมีอะไร present เรา
ต้องเล่าก่อนครับก็คือห้องเนี้ยฮะมันคือห้องที่ผมกับพี่บูมและทีมงานคนอื่นจะคุยกันว่าแบบเออคอนเสิร์ตเราจะแบบไปทิศทางไหน
อ่า
เออสิ่งแบบข้อความ narrative ที่เราจะส่งเนี่ยจะถ่ายทอดไปใน ใน stage หรือไฟอะไรยังไงครับผม
อ
อื
ื
ม
ม
เป็น
ผมผมสงสัยมากเลยว่าทำไมต้องชื่องานว่า Odyssey
ครับผม
เพราะว่าอะไรครับ
ก็ Odyssey มันเหมือนแบบการเดินทางยาวๆครับซึ่งเราอยากพาทุกคนไปด้วย
อืม
แล้วก็ความตั้งใจของผู้จัดซึ่งก็คือพวกผมแล้วก็ทั้งสี่บริษัทก็มี
อืม อืม
Light Source Visual Solution
อ่า
แล้วก็ Kitsum ที่เป็นของผมกับน้องมิ้นแล้วก็
อ่า
ค่ะ
อีกเจ้าหนึ่งอะไรนะมิ้น
พี เอส ซี Light and Sound
โอเคครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครฟังไม่ทันนะครับเรามีลิงก์ขึ้นนะครับปึ๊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 บสี่บริษัทอ่า
ครับผมก็ผมรู้สึกว่าชื่องานนี้มันสามารถจัดต่อได้หลายๆปีเพราะว่าแบบการเดิน
เออ
อืม
ทางแต่ละปีมันอาจจะไม่เหมือนกันเพราะเราไปกันคนละที่
ใช่
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราปีนี้ก่อน
ผมสังเกตว่าผมจะเห็นพวกอวกาศเป็นเป็นดาวอะไรสักอย่างถูกไหมฮะมันคือดาวอะไรครับ
ครับผม ก็ผมสมมุติว่าทุกคนดูคนดูทุกคนนะครับที่อยู่ในฮอลล์วันนั้น
อืม
จะอยู่ในเรือลำเดียวกันเรือลำเนี้ยรูปร่างหน้าตามันจะไม่ใช่แบบเรือปกติเท่าไหร่แต่ว่าทุกคนจะถูกบรรทุกในเรือลำนี้แล้วแต่ละที่ที่มันถูกลงจอดหรือว่าโคจรไปอยู่ในดาวต่างๆครับก็จะเจอสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนกัน
แสดงว่าเป็น spaceship
เป็น spaceship ครับ
ไม่ใช่เรือแบบเรือแจว
ไม่ใช่เรือไม่ใช่เรือ
แสนแสบไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอเค
แล้วเหมือนลงแต่ละที่ก็จะเจอศิลปินแต่ละวง
อื
อ่า
ม
อันนี้ก็เป็นไอเดียคร่าวๆที่เราคิดกันครับ
อืม
ผมไม่รู้ว่า work หรือไม่ work แต่ผมรู้สึกว่าตื่นเต้นแหละ เท่าที่ฟังอ่ะผมว่าคนดูทางบ้านก็น่าจะรู้สึกว่าเฮ้ยเชี่ยไม่ใช่คอนเสิร์ตทั่วๆไปแล้วว่ะที่แบบเราเข้าไปแล้วก็ยืนคุยกันแล้วก็รอดูวงเล่น
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
แต่อันนี้มันเหมือนแบบค่อยๆเล่าเรื่อง
ใช่
ครับ
อืม
ต่อเลยครับ
ครับผมก็อยากมาสู่ด้านนี้นิดนึง
อุ้ยอยากเล่น
อ่า lighting
<laughs> คือปกติอะครับถ้าเรายังไม่ได้ set up มันเราจะไม่สามารถรู้เลยว่าไฟอะไรทำงานยังไง
ครับ อ่าใช่
แต่ด้วยขอบคุณนวัตกรรมครับที่เรา
อ่า
สามารถจำลองสิ่งนั้นได้ที่บ้านหรือที่ออฟฟิศได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวมันทำอะไรบ้างเดี๋ยวส่งให้
โอ้โห
พี่ผม
ก็จากที่คุยกับจอมว่าเขาอยากจัดงานอ่า Odyssey อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทีนี้เราก็มาคุยกันเรื่องเวทีเรื่อง stage
อืม
สังเกตอย่างแรกเลยนะเอาประสบการณ์ของผมนะผมเล่นคอนเสิร์ตมาก็เยอะพอสมควรนะครับผมรู้สึกว่า
ครับ
stage อันเนี้ยค่อนข้างจะแตกต่างแล้ว
อืม
เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัว stage เองหรือว่า visual หรือว่าอะไรข้างหลังเนี่ยของเล่นเนี่ยมันเป็นทรงที่ค่อนข้างประหลาด
ค่อนข้างเฉพาะทาง
มันไม่เหลี่ยมมันไม่เหลี่ยมแล้ว
อืม
ที่เรางานที่เราจัดที่แพทอารีนาครับมันมีข้อจำกัดที่ใหญ่หลวงข้อหนึ่งคือเราไม่สามารถห้อยอะไรจากโครงหลังคา
อืม
อ๋อ
ได้เลยซึ่งปกติเขาจะ
ใช่
ทำเป็นเรื่องกันปกติฮะก็เลยทำให้มีการจัดวางที่ประหลาดหน่อยที่
อ๋อ
คือมันต้องวางจากเริ่มจากพื้นแทนอ่
มันจะไม่มี จากพื้นขึ้นไป
อืม
ผมคิดว่ากลายเป็นว่าเราแก้ปัญหาเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสดีกว่า
า
ก็ทำให้มัน challenge
อืม
เนอะแก้แก้ปัญหาแล้วมันก็กลายเป็นอะไรที่มันแตกต่างจากชาวบ้าน
เรา
อืม
ซึ่งขั้นตอนนี้ใช้ใช้เวลานานไหมครับในการที่แบบว่ากว่าจะดีไซน์มาถึงแบบที่ได้เห็นแทบจะเสมือนจริงแล้วอะไรเงี้ย
ก็ก็พอสมควรครับแต่ว่าก็ผมกับพี่มุมทำงานกันอยู่แล้วก็เลยคลิกกันง่าย
อ๋อ
ครับผม
อืม
จูนกันติดง่าย
ใช่ครับใช่
อันนี้ก็หมดแล้ว หมดได้เลย
ตั้งใจไม่โชว์เวทีทั้งหมด
อ๋อ
โอเคเข้าใจแล้ว อันนี้คือเรียกว่าหนึ่งส่วนร้อย
ครับคือน้ำจิ้ม
นึกว่าจะเผย
เหมือนมาแค่พิกนะที่จริงๆถือว่าห้องนี้เป็นห้องที่เป็นความลับของบริษัทเลยไหมครับ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ความลับอะไรครับอ๋อเผยได้ครับ
อ๋ออ๋อผมกำลังส่งให้พี่บอกเป็นความลับมาก
เอาเอาใหม่
แต่สามสองหนึ่งจริงๆห้องนี้ถือเป็นห้อง อ่าสามสองหนึ่ง take จริงๆห้องนี้ถือเป็นห้องความลับของบริษัทเลยไหมครับ
ผมว่าที่เราได้เหยียบกันอย่างนี้พร้อมกันไม่ไม่ธรรมดาแล้วครับปกติคนนอกเข้าไม่ได้เลย
เฮ้ยแต่ปกติอะเวลาเวลาคอนเสิร์ตหนึ่งจะเริ่มอะเขาจะไม่ให้คนเข้ามาแบบรู้ insight นะเว้ยเพราะว่าต้องการจะแบบให้แบบ first impression ของคนดูและคนปล่อยของอะ
อืม
แม่งแบบเป็นว้าวที่สุดเว้ย
อ่า
แต่กูว่าเนี่ยเขาเลยกักไงบอกว่าบอกว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่
ว่าแน่นอนว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์มากมากเยอะมากแน่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่เท่าไหร่เมื่อกี้ให้ดูไม่ถึงหนึ่งวิเลย
อ่ะผมว่าเราหรือว่าเรา move ไปชั้นสามไหม
ดีครับ
แบบไม่อยากอยู่แล้วห้องเนี้ย
มันลับเกินไป
มิเชลุย อันนี้ที่เราเห็นกันอยู่อะประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้
จากของจริงเหรอครับ
ใช่
สิบครับ
สิบ
สิบ
โอ้
กูว่าของจริงมีตาบอดอ่ะ
วงบิดขนาดนี้แค่สิบเองเหรอ
ดู
พี่นัท
กล้องตามกล้องตามดูดูดู
คือไฟบิดขนาดเนี้ย
นี่มีครัว
พลังงานแสงอาทิตย์
คือบอกเลยว่าไฟมาอย่างนี้ แนวไหนผมได้หมดแล้ว แค่มีกองอย่างเดียวผมก็เอาแล้ว
เฮ้ยเราเราเข้าไปดูข้างในได้ไหม
ได้ครับเชิญครับ
เนี่ยมันมันปะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือแท่งไฟอะไรครับ
มันคือไฟชื่อว่า Blade ครับ
ไฟชื่อว่า Blade
Blade ใบมีด
ใบมีดเหรอครับ
มันสามารถหมุนควงได้สามร้อยหกสิบองศาครับ
อันนี้อันนี้สิ่งนี้คือจะอยู่บนเวที
จะอยู่บนเวทีแต่ว่าสเกลกับจำนวนอาจจะแตกต่างกัน
อ๋อ
จริง ๆ ของจริงวงนี้มันจะใหญ่ขึ้นประมาณสามเท่า
สามเท่า
อันนี้สามเมตรของจริงประมาณเก้า
ประมาณดวงอาทิตย์ใบหนึ่ง
ตอนนี้เหมือนห้องที่เราอยู่ครับก็เป็นเหมือนสตูดิโอแล้วก็เวิร์กช็อปครับ ซึ่งตอนนี้เรากำลังทำการ experiment อยู่ว่าไอ้แท่งข้างหลังเราเนี่ยมันเป็นไฟที่จะเกิดขึ้นเป็น installation ภายในงาน
อ่า
ที่เราอยากให้ผู้ชมมารับชมในสิ่งนี้ก่อนด้วย
มันจะอยู่ตรงไหนของงานครับเควิน
ตรงนี้ครับมันจะเกิดขึ้นอยู่ภายในงานเลยหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้รับบัตรไปแล้วใช่ไหมได้รับ wristband เนี่ยเราเข้าไปแล้วก็จะเหมือนเป็นการเปิดประตูมิติครับเข้าไปในโลกใหม่ของ Odyssey มันจะเป็นการเดินทางฮะซึ่งเราจะเข้าไปใน Installation สิ่งเนี้ยเพื่อล้างภาพทั้งหมด
โอ้โหแค่ไฟก็ว้าวแล้วนี่อย่างที่บอกว่าแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะ
สิบครับสิบ
โอเคผมว่าใครที่ที่กำลังคิดว่าอยู่ว่าเราจะแต่งตัวยังไงมางานเนี่ยแนะนำว่าแต่งตัวสีสว่างๆน่าจะโดดเด่นนะแล้วให้ไฟมันแบบมันอาอาบมาที่เราเพราะว่า lighting มันแบบมันสนุกมากอะ
เราได้ธีมแล้วเราใส่สีขาว
เออเราแต่งสีขาวดีกว่า
นี่ที่คิด
เข้ามาเลย
เออให้มันสาดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเอาแว่นกันแดดมานะครับเพราะว่าไฟนี่สุดยอดแรงมากของจริงแรงกว่านี้ป่ะ
แรงกว่านี้ไงฮะ
แรงกว่านี้
เจ็ดร้อยแท่ง
เพราะพื้นที่พื้นที่มันต้องมันต้องส่งไฟมาหาคนดูมันต้องแบบแรงพอสมควรเนาะ
นี่เรามีทักโชว์แบบให้ดูเล่นๆนิดนึงไหมครับ
เดี๋ยวลองแบบสักหน่อยแล้วกัน
อ่าเรามาดูดีกว่าว่าไฟเขาจะมี
ลูกเล่น
ลูกเล่นขนาดไหน จะบอกว่าไม่ใช่แค่คนดูนะที่มาเจองานอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าว้าวอ่ะอันเนี้ย inspire กับศิลปินด้วยว่าโหใครมาเจอ lighting อย่างเงี้ยเขาก็อยากจะเล่นกันหมดเขาอยากจะบอกโหอยากเล่นงาน Odyssey สักครั้งหนึ่งว่ะเพราะว่ามันเอื้อซะเหลือเกินทั้งของเล่นเองทั้ง lighting เองหรือว่าทั้งแบบ visual ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันจริง
ไม่ถึงว่าในฐานะศิลปินก็รู้สึกว่า
อยากเล่นอยากขอมาเล่นน่ะเอออยาก
นี่นี่พูดกับที่พูดบอกใครวะเนี่ยพี่
มีจุดประสงค์อะไรปะเนี่ย
มึงคิดดูดิ rock and roll อย่างเงี้ยโอ้โหแล้วไฟอย่างงี้แกว่งอย่างงี้ดูจัดลิ้นพิเศษมันเลย
ซึ่งหมายถึงว่าถ้าศิลปินก็คือแบบอยากมาเล่นซึ่งคนดูก็คือผมก็คิดว่าแบบน่าจะได้แบบ
ได้ประสบการณ์ที่ดีกลับบ้านแล้วก็ไปบอกเพื่อนต่อได้ว่าเฮียงาน Odyssey แม่งแบบแม่งคลั่งขนาดไหน
Whatever you want, whatever you need.
เรื่องนี้วันจริงคนดูก็มาทำได้
ไม่ได้
คนดูต่อคิวกันมาถ่ายรูปพี่กูว่านะวันจริงนะถ้าแบบมีการต่อคิวเข้ามาถ่ายรูปจริงนะไอ้เหี้ยแม็กไม่มีใครไปดูอ่ะ ต่อคิวทำท่า
เอาละเริ่มเสนอไอเดียแล้วครับ
เออ
เริ่มละเริ่มเสนอไอเดีย
เพราะว่ามันมันอยู่ตรงทางเข้าอยู่แล้วสิ่งสิ่งนี้ก็เลย
ผมว่าได้โคตรได้อย่างเนี้ย
เอา
แล้วก็เก็บค่าแบบถ่ายยี่สิบ
ฮะ
เผื่อได้แค่หลอดไฟไม่ถึงอันเลย
เกิดอะไรขึ้นแปม
เมื่อกี้เราออกผิดนะคะออกทางนี้แล้วก็กำลังเข้าไปแล้วตะลึงมากดูดิ
เชี่ย
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งวะครับ
เป็นโกดังไฟอ่ะ
หนึ่งส่วนสิบอีกแล้ว
วันจริงเราจะรวมไฟทั้งหมดที่ Light Source มีไปในงานนี้
เรียกว่าปล่อยของ
ปล่อยคลังแสงระเบิดกันเลย
ก็คือถ้างานเราครับที่อื่นก็จะจัดไม่ได้เพราะไฟไม่พอไปอยู่ที่งานเราหมดแล้ว
อ่า
เรียกว่าเป็นงานตัวปัญหาในวงการ อ่าโอเคตามนี้ เอาล่ะตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่คลังอาวุธนะครับของ Light Source นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยใช้ไฟในงานเนี่ยขนาดไหนนะครับแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าแต่ละกล่องเนี่ยมัน ประมาณเท่าไหร่อะราคาอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันแรงมากนะไฟอะ
ผมว่าเดือดมันไม่ใช่ไฟอย่างที่เราแบบใช้ใช้กันในบ้านทั่วๆไปอยู่แล้วมันต้องแบบมีอะไรที่พิเศษหรือว่าไฟที่ส่งไปในคนดูคิดดูดิว่าลำแสงมันต้องมาขนาดไหนเราตามไปดูดีกว่าข้างบน
แค่นี้ก็เยอะแล้วอะ
คือแค่ส่วนหนึ่งก็คือจากห้องข้างบนใช่ปะที่แปมเห็นนะแล้วก็เขาก็มีอีกนะแล้วนี่ก็แค่หนึ่งจุดนะคือเขามีโกดังเก็บไฟเยอะมาก
เอางี้ดีกว่าเอาเข้าเรื่องเลยดีกว่ากล่องไหนแบบ แรงสุดเลยครับ
อ่าก็อยู่ทางนี้ครับ
เอออันนี้ที่เห็นบ่อย
เห็นบ่อย
เจ้านี้จะเป็นตัวยอดฮิตก็คือคอนเสิร์ตทั่วโลก จะใช้แทบทุก production เลย
เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
อันนี้มันคือ moving spot ครับ
อืม
ก็ยี่ห้อก็จะยี่ห้อมาตินจะเป็นแบรนด์ยุโรป
อืมราคาประมาณ
เกือบเกือบรถอีโคคาร์คันหนึ่ง
เยสเค
ตัวหนึ่งนะครับ
อาตีเขาว่าว่าประมาณ สามสี่แสน
ประมาณนั้นครับ
ตัวเดียวนะ
ใช่
ที่นี่กี่ตัวพี่
โอ้ก็ ร้อยสองร้อยอยู่
โอ้โหสามสิบล้าน
ก็คือวันจริงเนี่ยเราจะเอามาตินเนี่ยไปที่งานทั้งหมด
ร้อยตัว
ร้อยตัว
ซึ่ง festival อื่นในไทยก็คือจะไม่ได้ใช้เลย
บอกไอ้บอกไอ้ปิงว่าเวลามึงเล่นน่ะมึงก็อย่าเอาเท้าไปวางทำทรงแบบวงเสลยเฮียเดี๋ยวสามสี่แสนเขาก็เจ๊งจริงนะเวลาผมอยู่บนเวทีอ่ะผมแม่งไม่รู้เลยว่าอันไหนมันมีมูลค่าอะไรกูเอาเท้าไปวางตลอดเลยแล้วกูทำแบบทำทรงอ่ะ
เออ
เออแล้วบางทีแบบเฮียกูโคตรวันเนี้ยกูรู้แล้วว่าราคามันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นโชว์ต่อไปกู
ยังทำอยู่
เล่นนิ่งๆเล่นนิ่งๆดีกว่า
ได้เหยียบแล้ว
เออ
เคยเคยแบบมีเหยียบพังบ้างปะ
มี
จริงเหรอ
มี
อย่างนี้ต้องถามดีกว่าสมมติว่าถ้าแบบเห็นนักดนตรีแบบเอาเท้าไปเหยียบฟองเหยียบนี่คือแบบว่าในใจกำหมัดไหมครับ
อ๋อก็ไม่ไม่ได้กำหมัดครับมัน
แต่กำสนับแล้ว
เออเออเออ
แต่ไปถือว่าก็มันก็ไม่ได้พังง่ายขนาดนั้น
ก็น่าจะพัง
อ๋อ
ถ้าเหยียบ
โอเคไม่ได้ดีทักอย่างเลยครับซึ่งงานนี้หมายถึงว่าจะเอาไฟจากคลังทั้งหมดไปเนี่ยแบบประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ของ
สิบเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
คือเนี่ย Light Source เนี่ยไฟเยอะมากครับวันหนึ่งอ่ะสามารถรับได้หลายงานมากๆอ่าเพราะฉะนั้น Odyssey งานเดียวมันก็เลยไม่ใช่ปริมาณแทบจะทั้งหมดของบริษัท
เนี่ยมึงพูดเขาไม่ได้ไฮไลท์แล้วไฮไลท์อยู่ตรงนู้นที่บอกว่าเอาไปทั้งหมดไอ้เหี้ยมึงก็จี้นะพอ
เราต้องขายว่าเอาไปทั้งหมดเหรอ
ไม่ แต่ประเด็นอะประเด็นคือทุกคนต้องเข้าใจว่าบริษัทไฟจัดไฟในงานคอนเสิร์ตเองอะมันมันมันมากกว่าแบบ
ของแท้
ใช่มันของแท้อะ
เมื่อกี้เนี่ยเราเข้าไปดูไฟที่เป็นไฟจำลอง เรียกว่าว่า สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ในวันจริงเนี่ยเรารู้สึกว่างานเนี่ยค่อนข้างใช้ของดี
ใช่
เพราะฉะนั้นผมว่าวันจริงเนี่ยเตรียมรับแรงกระแทกได้เลย เพราะว่าน่าจะแสบตาพอสมควรแล้วก็
เพราะที่เห็นข้างหลังคือแบบแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของงานจริง
ของแท้
เออแล้วก็อย่างที่บอกว่าเออผมนี่ผมพูดข้างในว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเราแค่มาแล้วก็มาดูแค่ experience ดูแค่ไฟ ดูแค่ visual ดูแค่ art เนี่ยก็คุ้มแล้ว
อืม
แต่ดนตรีเนี่ยรู้สึกว่ามันจะวันจริงมันจะส่งเสริมกันมาก ดนตรีสดกับไฟกับ lighting ที่มันสดๆอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เห็นเออในงานมีเป็น merchandise ด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นอะไรเอ่ย
อุ้ยเหมือน
อุ้ยเฮ้ย
อยู่ดีก็เออ
มาได้ไงอ่ะ
ติดมืออยู่พอดีเลยอ่ะ
ติดมือจริงๆค่ะ ก็เป็นสร้อยอะค่ะ ที่เป็น ซี ไอ ของงานค่ะ แล้วก็มีชื่อศิลปินอยู่ด้วย ศิลปินที่เล่นในงานก็จะมี Summer Salt ภูมิภูริศแล้วก็ เอช ที เอฟ ค่ะ
อ่าเป็นของที่ระลึก
อย่างอันนี้คือขายอยู่เท่าไหร่คะ
อันนี้แจก
โอ้โหเฮ้ย
สำหรับทุกคน
เขาเขาบอกว่าจริงๆ ขายอยู่ เก้าพันเก้าร้อย
หรอ
แต่ว่าใครซื้อบัตรจากที่เนี่ยได้ฟรีว่าแบบมันทำจาก white gold เป็น white gold แล้วก็อันเนี้ยเป็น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 ส่วนหนึ่งของพวกสะเก็ดพวกดาว
อืม
ดาวของดาวอังคาร
ไปเตรียมไปเตรียมเมดีนี่แถมถลอกหมดแล้ว
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่
ก็คือใครซื้อบัตรมางานอ่ะ จะได้รับอันนี้ทุกคน
ใช่ได้ทุกคนเลย
เฮ้ยถือว่าคุ้มนะแบบได้แบบของชำร่วยงานกลับมาด้วย
เฮ้ย เฮ้ยแพทอารีนาที่คลองเตยใกล้ๆ จะบอกว่าพอพอไป indoor แล้วเนี่ย เราสามารถกำหนดเรื่องแสงสีเสียงได้แบบครบเครื่องกว่า
อืม
และอีกอย่างงานไม่ต้องห่วงเลยเย็นสบายแน่นอน แล้วก็เตรียมด้วยนะว่าคอโล่งๆมาเลยนะครับ เตรียมใส่สร้อยกันในงาน
โอ้โห
แล้วก็ใส่กันแบบเฮ้ยใส่เป็นเป็นแก๊งอะไรอีกน่าสนุกเนาะ
เออน่ารัก
ใครที่รู้สึกว่ากำลังมองหา เรียกว่าเป็นอีเวนท์ที่เป็นประสบการณ์ทั้งเรื่องแสงสีเสียง แล้วก็ยิ่งชอบ สาม วงอย่าง Summer Salt ภูมิภูริสหรือว่า เอช ที เอฟ เนี่ย ผมไม่อยากให้พลาดเลย
อืม
นี่น่าจะเป็นอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราจะได้เห็น สาม วงเนี่ย มาแบบเต็มรูปแบบจริงๆ
อืม
ไม่ใช่แค่มากับเล่นสดเปล่าๆแต่ว่ามาเป็นแผง
ใช่
เอ้ย
ไม่ที่มาเนี่ยเราก็ไม่รู้เลยนะเขาก็ยังไม่เซอร์ไพรส์ไม่ได้บอกเรานะ เราก็อาจจะเซอร์ไพรส์เองด้วย
เออด้วย ยังไงแต่ว่าวันงานก็คือเจอพวกเราด้วยนะ ไปกันครบทีมแน่นอน
งานอยู่ที่งานมีวันไหนนะครับ
อ่าสามพฤศจิกายนค่ะ ซื้อบัตรได้ที่ Ticket Melon นะคะเออกดลิงก์ตรงนี้
อืม โอ้
เลย
เออ รับรองเจอพวกเราแน่นอนแล้วก็ยังไงไปสนุกกันนะครับ ปล่อยใจจอย
แต่งตัวกันมาจึ้งๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวมีถ่ายเทปใหม่แน่นอน
เออ และใครที่แบบลังเลอยู่ว่า เอ้ย ยังไงดีไปไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยคือเชียร์ให้มานะเพราะว่ามันครบรสมาก
จริงๆเราอยากเห็นแบบคนแต่งตัวมางานที่แบบปล่อยจอยมากๆ
เออ
เหมือนตอนเราไปแบบ fest ต่างประเทศอะโหแต่งตัวกันโคตรมันแบบเป็นตัวของตัวเองกันมากอะ
แต่วันนี้ผมว่าอย่างเนี้ยเราเรามาเห็น lighting ก่อนเรามาเห็นแบบพวก visual ที่ spoil นิดๆเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราทำการบ้านมาขนาดไหนเพราะฉะนั้นมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดกับงานนี้นะครับ Odyssey สามพฤศจิกายนนี้เราเจอกันแน่นอนและอย่างที่บอกว่าใครมีอะไรทำธุระให้เสร็จก่อนแล้วก็มาแล้วก็ล่อง spaceship
เออล่องเรือไปด้วยกันเลย
วันนี้ขอบคุณคุณมิ้นมากๆที่มาให้พวกเราได้มาดู
มีร้านนักสืบ
เออสืบเบื้องหลัง
มาสืบเบื้องหลังมาดูคลังแสงของงานนี้ก่อนพูดจริงๆว่าตอนแรกอ่ะดูโปสเตอร์ยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจองานวันนี้รู้สึกว่าพลาดไม่ได้แน่นอนขอบคุณมากๆนะครับวันนี้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
และยังไงมิตรรักนักสืบเนี่ย อี พี หน้าเนี่ยเราจะมาไปสืบไปล้วงลึกที่อีเวนต์เทศกาลดนตรีหรือว่าคอนเสิร์ตไหนยังไงติดตามด้วยกันส่วนวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนกับรายการมิชลุยแล้วเจอกันที่งาน Odyssey
ไทยทิคเก็ตเมลอนกดเลย
เอายัง
สามสองดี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 เจเรแกน Welcome to stage โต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  ตุ้มเสียง
มึงมึงยากแล้วมึงจะมึงจะเป็นไม่ชูไหนสัตว์